พอใจ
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 เดี๋ยวดูอีกสักเดือนว่านะ
เดี๋ยวพอปกติข้าวมันจะขึ้นอย่างนี้ไหมทุกปีที่ทำมาครับ
ว่ามันจะขึ้นกับพ่อมกับแม่วันนี้นี่มันดูขึ้นเสมอ
ขึ้นครับเพราะว่าเนี่ย โอ้โหนี่ขึ้นเสมอขึ้นสวยแล้วขึ้นถี่ขึ้นเยอะด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
ข้าวดีดแกน19เราเนี่ยมันไปทำลายไอ้ตัวส่วนงอกของพืช ไม่ว่าจะเป็นข้าวเลื้อข้าวดีดข้าวเด้งที่อยู่ใต้ดิน หรือเมล็ดหญ้านะครับ เมื่อไปทำลายปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนที่มันเป็นแป้งเนี่ยพี่ มันก็ทำให้เป็นปุ๋ย
บริษัทแกรน19 Success นะครับ ได้มาเยี่ยมแปลงของคุณพี่สมหวัง
ครับ
ขำอุดมนะครับอยู่ที่ตำบล
ไป
ปลายนานะครับอำเภอศรีประจันจังหวัด
สุพรรณ
สุพรรณบุรีนะครับ แปลงนี้ของคุณพี่ทำนานี่กี่ไร่ครับ
อะไร
5 ไร่นะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์กำจัดข้าวดีดของแกรน19 Success เนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่3
วันที่3นะครับวันนี้วันที่17พฤษภาคมก็รวมแล้ว13วันเนาะ
จะ
ใช้ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพึงพอใจไหม
ก็ดูข้าวมันขึ้นดีกว่าเดิม
ข้าวขึ้นดีกว่าเดิมเนาะแล้วปกติเนี่ยข้าวแปลงเนี้ยนาแปลงนี้ของพี่เนี่ยข้าวดีดเยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะเนาะ
เยอะทั้งหญ้าทั้งข้าวดี
ทั้งหญ้าทั้งข้าวแล้วตอนนี้หญ้าเป็นยังไงครับ
เกลี้ยง
ก็ยังไม่รู้
เกลี้ยง
ดูมันเกลี้ยงเกลี้ยงเลยนะ
ข้าวยังไม่ค่อยมีเนาะ มาถึงเวลานี้เนี่ยเรายังไม่พอเรายังดูไม่ออกแล้วว่ามันมีข้าวดีดหรือไม่แต่ว่าพอใจในการขึ้นของข้าวเนาะขึ้นของข้าวดีข้าวปกติข้าวมันจะขึ้นอย่างนี้ไหมทุกปีที่ทำมาครับ
อ่า นั่นแหละ ว่ามันจะขึ้นกับพ่อมกับแม่วันนี้นี่มันดูขึ้นเสมอ
ขึ้นครับเพราะว่าเนี่ย โอ้โหนี่ขึ้นเสมอขึ้นสวยแล้วขึ้นถี่ขึ้นเยอะด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อ พอใจ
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 เดี๋ยวดูอีกสักเดือนว่านะ
เดี๋ยวพอก็เดือนกว่าๆเนาะครับก็เดี๋ยวเราจะเรียนถามท่านที่ปรึกษานะครับฝ่ายวิชาการที่มีความชำนาญในเรื่องของเกษตรนะครับว่าหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ข้าวดีดไปแล้วเนี่ย
อ่า
ตอนนี้เรายังอาจจะยังดูไม่ออกว่าข้าวดีดเนี่ยขึ้นได้อย่างไรแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือข้าวมันขึ้นสม่ำเสมอแล้วก็สวยงามมากมันเกิดอะไรขึ้นครับท่านครับ
โอเคครับขอบคุณท่านประธานครับนะครับ เท่าที่เราสังเกตเราพี่สมหวังเนาะ เราฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยเที่ยวที่แล้วเนี่ยที่เราเคยใช้ที่เราใช้ปกติกันไม่เคยใช้ข้าวดีดแกน19เนี่ย ข้าวมันขึ้นกระหล่อมกระแหลม
นั่นแหละ
สังเกตได้ง่าย ๆ เลย วันนี้ข้าว13-14 วัน เท่าที่ดูในสายตาก็คือข้าวมันค่อนข้างจะขึ้นดีเสมอกัน
อ่า
แล้วก็หญ้ามันไม่ค่อยมีแล้วล่ะ มันหล้อมแหลมล้อมแหลมและ
อ่า อันแหละ
ปกติข้าวดีดก็จะโผล่แล้วล่ะถ้าเราเห็นว่าข้าวดีดที่แล้วมันเยอะนะครับ
จ้ะ
ข้าวที่มันขึ้นดีเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ตัวข้าวดีดแกน19เราเนี่ยมันไปทำลายไอ้ตัวส่วนงอกของพืช ไม่ว่าจะเป็นข้าวเลื้อข้าวดีดข้าวเด้งที่อยู่ใต้ดิน หรือเมล็ดหญ้านะครับ เมื่อไปทำลายปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนที่มันเป็นแป้งเนี่ยพี่ มันก็ทำให้เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยคือมันเป็นอาหารของต้นข้าวข้าวปลูกเรานี่แหละ
จ้ะ
ก็เลยเห็นว่าข้าวปลูกขึ้นดีขึ้นสม่ำเสมอขึ้นแน่น แปลงนี้เรากี่ไร่พี่ครับ
อะไร
5 ไร่ใช้ข้าวไปกี่ลูก
6กระสอบ
6กระสอบเดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับดูแล้วขึ้นหนาแบบนี้สวยแบบนี้อาจจะประหยัดเหลือสัก4กระสอบ
จ้ะ
นะครับแล้วพี่คุมเลนไหม
ไม่ได้คุม
คุมเลนไม่ได้คุมเลนเลยเท่ากับว่าถ้าเราประหยัดข้าวปลูกด้วยข้าวขึ้นดีแบบนี้คุมเลนไม่ต้องแล้วข้าวดีดหายพี่พอใจไหมครับ
พอใจ
เที่ยวหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าพี่จะใช้อะไรยังไงแบบไหนนะครับโอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ
นั่นแหละ
ปกตินะครับเราก็จะเห็นหญ้าขึ้นนะครับคราวนี้หญ้าจะไม่ค่อยมีครับเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์กำจัดข้าวดีดของเราเนี่ย
อืม
มันไปทำลายส่วนงอกที่เป็นเมล็ดที่ว่าจะมันงอกขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นวัชพืชหญ้าอะไรต่างๆที่งอกด้วยเมล็ดตัวนี้ก็สามารถกำจัดได้นะครับเพราะฉะนั้นนะ ชาวนาเนี่ยก็จะประหยัดในเรื่องของการคุมเลนไปด้วยนะครับการฆ่าหญ้าไปด้วยแต่ว่าตอนใช้ประมาณกี่วันนะครับที่ว่าจะต้องมีการคุมหญ้าด้วยฆ่าหญ้านะคุมฆ่านะครับ
ตอนนี้พี่ฉีดคุมค่าหรือยัง
ยังเลยฝนมันตก
แสดงว่า
หญ้าก็ยังไม่เห็นเลยนะผมยังมองไม่เห็นหญ้าเลยถ้าเห็น
หญ้า
อ่า
แต่ข้าวนะครับ
จริงๆแปลงเนี่ยมันควรจะต้องฉีดคุมค่าเพราะว่าบางทีมันมีหญ้าบางส่วน
เออ
ที่มันงอกด้วยป้อง
ก็ยังไม่ทันที่แล้วฝนมันตกข้างซะก่อน
ใช่มันมีน้ำขังอยู่แต่เห็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับลองดูว่าถ้าเราไม่ฉีดคุมค่า
ครับ ครับ
อืม
ลองดูซิว่า
มันมีโนดโนดเท่านั้นแหละ
มีหน่อยๆนิดๆ
อ่า
ครับก็
หน่อยๆก็ไม่เกิดนะครับ
ฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับวันนี้นะครับบริษัทแกรน19ผลิต ข้าวดีดที่สามารถกำจัดข้าวดีดนะครับที่เป็นปัญหาใหญ่ให้กับพี่น้องชาวนานะครับขอฝาก ผลิตภัณฑ์ข้าวดีดไว้กับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ